พี่น้องบางคนเนี่ยก็เกิดความสับสนว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงกันแน่เพราะอันเนื่องมาจากในขณะนี้มีแต่ละฝ่ายต่างก็ให้ข้อมูลอ้าวข้อมูลบางส่วนก็คือให้ตามซาอุดีข้อมูลบางส่วนก็คือให้ตามคนไทยให้ตามประเทศไทยแต่สิ่งที่ผมจะบอกกับพี่น้องเนี่ยนะไม่ใช่ทั้งให้ตามซาอุดีไม่ใช่ทั้งให้ตามผู้นำในประเทศไทยเพราะอันเนื่องมาจากคำสอนของศาสนาเนี่ยอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีมาก่อนที่จะมีราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเป็นคำสอนที่ได้ถูกปฏิบัติกันมาแล้วก่อนที่จะมีราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียและก่อนที่จะมีสยามประเทศหรือประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันเวลามันจะผ่านไปเท่าไหร่ก็ตามคำว่าประเทศเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับคำสอนของศาสนาที่บางคนไม่อาจจะบอกว่าเอ้ยไอ้พวกนี้ตามซาอุดีไอ้พวกนี้ตามไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะผมพยายามที่จะชี้ประเด็นให้เห็นอยู่เสมอว่าเวลาคนที่เขาไปทำฮัจญ์เขาก็ไปวูกูฟกันที่ทุ่งอาราฟะห์ทุ่งอาราฟะห์น่ะมีมาตั้งแต่มีโลกมนุษย์เรานี่แหละสถานที่ตรงนั้นน่ะ มันก็เป็นแผ่นดินหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้เนี่ยมันมีมาแต่ไหนแต่ไร ในขณะที่ ยังไม่มีประเทศซาอุดิอาระเบีย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็สอนเรื่องการปฏิบัติฮัจญ์ให้คนไปปฏิบัติฮัจญ์ด้วยการไปวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ มีมาก่อนเพราะงั้น พี่น้องมุสลิมตั้งแต่อดีต ได้ทำการวูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ก่อนที่จะมีซาอุดิอาระเบีย ก่อนที่จะมีประเทศไทยแล้ววันข้างหน้าประเทศมันล่มสลายเปลี่ยนแปลงการปกครองถามว่าพี่น้องจะไปทำฮัจญ์กันที่ไหนอ่ะจะไปวูกูฟกันที่ไหนอ่ะ ก็ที่นั่นแหละนี่คือการปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาไม่ได้เกี่ยวกับซาอุดิอาระเบียหรือไม่ซาอุดิอาระเบียไม่เกี่ยวกันเลย หรือ กรณีตัวอย่างว่า เวลาเราละหมาดเนี่ยเราหันหน้าไปทางกิบลัตใช่ไหมไปทางกะบะห์ใช่ไหม ถามว่านั่นคือการ ละหมาดตามซาอุดีหรือเปล่าเปล่าแต่ตามคำสั่งของศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งเจ้าจงผินหน้าของเจ้า ฟะวัลลิวัจฮะกะชัตรัลมัสยิดิลฮารอมไปทางที่ตั้งของมัสยิดฮารอม เพราะงั้นมันไม่ได้หมายความว่าละหมาดหันไปทางเนี้ยแล้วจะเป็นการปฏิบัติตามซาอุดิอาระเบียหรือไปทำฮัจญ์วูกูฟที่ทุ่งอาราฟะห์ จะตามซาอุดิอาระเบียหรือคนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์ถือศีลอดอันเนื่องมาจากวันอาราฟะห์จะไปตามซาอุดิอาระเบียไม่ได้เกี่ยวข้อง อย่าเอาประเด็นนี้ลากเข้ามาเกี่ยวข้องกับคำสอนของศาสนาไม่งั้นมันจะมึน <laughs> มันจะงงนอกจากบางคนไปลากเอาประเทศซาอุดิอาระเบียมาเกี่ยวข้องยังไปลากเรื่องเวลามาเกี่ยวข้องอีกเนาะ บอกว่าบ้านเราเนี่ยก่อนซาอุดิอาระเบีย4 ชั่วโมงอ้าวบางคนมาคิดใหม่ไม่เอาก่อนซาอุดิอาระเบียแล้วบอกเราหลังซาอุดิอาระเบีย20 ชั่วโมงเพราะวันหนึ่งกับคืนหนึ่งมันมี24 ชั่วโมงถ้าเราก่อนแปลว่าเราก่อน4 ชั่วโมงถ้านับจากซาอุดิอาระเบียก่อนแปลว่าเราตามหลังเขา20 ชั่วโมง ให้พี่น้องได้ตั้งหลักอย่างนี้ เรื่องใดที่ศาสนาสั่งวันพี่น้องทำให้ตรงวัน เรื่องใดสั่งเวลาทำให้ตรงเวลา เรื่องใดสั่งสถานที่ทำให้ตรงสถานที่เรื่องใดกำหนดวิธีการทำให้ตรงวิธีการเพราะอันเนื่องมาจากศาสนาของเราเนี่ยมีต้นแบบปฏิบัติอยู่แล้ว คำสั่งของศาสนาในแต่ละเรื่องถามว่าไม่เคยมีใครปฏิบัติมาก่อนเลยหรือไง เราเนี่ยจะเป็นกลุ่มชนแรกที่จะปฏิบัติกันในปีนี้หรือเปล่า เปล่า มีการปฏิบัติกันมาแล้ว มีร่องรอยมาแล้วเพียงแต่ว่าวันนี้ เราอาจจะเอาคำสั่งคำสอนของศาสนาเอาไว้ทีหลัง แต่เอาความรู้สึกรู้สาของเราเอามาตั้ง แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กัน คนที่ไม่มีความรู้ก็วิจารณ์อเลมกันไปหมด จนไม่รู้ว่าใครอเลมใครไม่อเลมเพราะมีแต่คนอเลมเกลื่อนเลยวิพากษ์วิจารณ์พูดกันฉับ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 เหมือนกับรู้จริงงั้นแหละ <laughs> แล้วก็ไม่รับผิดชอบ มันเป็นเรื่องที่อันตรายนะ การเผยแพร่ไอแนวคิดถ้ามันไม่ถูกต้องแล้วมีคนสานต่อเนี่ยเอาไปยึดถือเอาไปปฏิบัติต่อเนี่ยต้นเรื่องของการเผยแพร่แนวคิดอย่างเนี้ย จะต้องรับผิดชอบด้วยรับผิดชอบในความผิดของตัวเองที่เข้าใจผิดเชื่อผิดทำผิดแล้วคนอื่นเอาไปทำผิดต่อต้องรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะบรรเลงอะไรไปอ่ะเป็นตัวอักษรหรือก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเนี่ยขอให้ได้อยู่บนพื้นฐานของการรู้ ไม่ใช่เดา คิดเองเออเอง จะให้คนอื่นมาตามความคิดความอ่านของตัวเองไงถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องต้องการความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง พี่น้องกองความคิดของตนเองหรือความคิดของใครเอาไว้ก่อนแล้วเอาคำสอนของศาสนามาตั้ง ทำได้ไหม ถ้าเราจะเป็นมุมินเราจะเป็นผู้ศรัทธาน่ะเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าลายุมินุอะฮะดุกุม คนใดก็ตามในหมู่พวกเจ้าจะยังไม่อีมานจะยังไม่ศรัทธาฮัตตาอายากูนะฮาวาฮุตะบะอัลลิมาจิตุบิฮิจนกว่าอารมณ์ของเขาจะตามในสิ่งที่ฉันนำมาเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเป็นคนที่อีมาน สามารถเรียกตัวเอง ได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าอีมานแล้วเป็นมุมินแล้ว จำเป็นที่จะต้องให้อัลลอฮ์และรอซูลนำ แล้วปัญญาตามเอาเหตุเอาผลเอาความรู้สึกตามไม่ใช่เอาปัญญาเอาความรู้สึกตั้ง ฟันธงว่าจะเอาอย่างนี้แหละแล้วไปเสาะหากุรอานหรือตัวบทเอามาตามหลัง นี่มันเรื่องที่ เป็นเรื่องผิดพลาดนะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า